ไม่ออกนะไอสัตว์ไม่ออกนะ สุดท้ายเราต้องเอาที่สองวะเนาะว่ามันมีโปร หมดแล้วหมดแล้ว พี่น่าจะลาก่อนว่ะไอเชี่ยปอมองปอมองกู เอ็ม เค กูเห็นแล้ว
เฮียมาโดนแบนไอ้เฮียพี่โฟกตัวนี้โดนแบน
เฮ้ยโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้ว
เออ
ไอ้ควายไอ้ควายเพื่อนมึงโดนไปแล้วก็ตามเพื่อนมึงไป
หนึ่งเหลือตัวโอเค
นี่ไงโปงโง่ไอ้ควาย
ควายเหรอ ไอ้ควายจะถุนเหรอไอ้เหี้ยต่อยพี่ว่าไอ้สัตว์เลย
ควายโดนแบนกลางเกมไอ้โง่
นี่ไงมันเรียกพี่
เฮ้ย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 ตาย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 
เฮ้ย มามาต่อยต่อยน้อง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาควักปืนยิงกันมาวะหนึ่งสองสาม วอล์กต่อต่อเลิกก่อนทีนึงต่อเลิกทีนึงต่อเลิกทีนึงขามือ
พี่แมนอยู่แล้วน้องรักดราม่าซ้ำศพ
ดราม่าของใครวะพี่ซ้ำศพอ่ะ
ช่องผู้หญิงคนหนึ่งจำไม่ได้จำชื่อช่องไม่ได้
แต่น้องจำไม่ได้ก็ส่งดาวเขาอยู่เลย
หรอห้อง ไม่เคยส่งดาว
เขาซ้ำศพกันเหรอ
ไม่รู้ดราม่ามาจากจุดเริ่มต้นมาแล้วกูเห็นสักพักหนึ่งแล้ววันเนี้ย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเดือด
มันเป็นแบบสองความคิดเห็นน่ะว่าทำทำไมอะไรไง
ไอ้ผมมีคูณหก
เจ๊แม่เดี๋ยวมีคนเอาเรื่องนี้มามาเป็นประเด็นอีกไอ้สัตว์
ยังไม่ได้ฉีดเข็มสองเลยครับ
ระวังนะพี่โฟกทีมพี่ชอบซ้ำอ่ะ
ไม่เคยซ้ำใครปกติโดนซ้ำคนเดียว
อะไรพี่
เปล่าครับเฮ้ยพี่นี่มันเสียงรถขวาว่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวนี้หลอนหูหลอน เย็ดเย็ดเย็ด
อ้าว ตบเลยสัตว์
ถ้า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 สมมติกูยิงล้อล้อหน้าพังมึงล้มเอาไว้บิน
แต่พี่ลองเลย
เอามาปล่อยแฮนด์เอามาปล่อยแฮนด์
น่าจะปั๊มยาน้ำซะหน่อย เนี่ยแล้ว ไหน นี่ยังมีรถ
เฮ้ยบ้านบ้านข้างหน้ามีคนปะ เฮ้ยข้างหน้ากูมีรถ เต็มที่เลย
โอ้ยน้อง
เจ็บหนึ่งเสื้อชมพู เจ็บสองน้องหนึ่งน้องหนึ่งเสื้อชมพูเจ็บเสื้อชมพูเจ็บ เสื้อชมพูอยู่ในบ้านเจในบ้านขวาเจ
เดี๋ยวนะพี่รถสามเมตร
ตัวท้ายอยู่ไหนอะ
ชั้นสองห้องน้ำ อารมณ์จ้อเนี่ยไปดูเลย
ห้องสายเลยพี่พก
พี่ตามอยู่ไอ้เจมพี่ตามอยู่เนาะเออ
มันโยนเน็ตไว้มันโยนเน็ตไว้
เฮ้ยเย็ด โอ้ยสองลูกเลยเหรอ
อุ้ยเหี้ย
บิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บินสองลูกเลยเหรอบิน
ลูกเดียวพี่ใจ
แล้วอีกลูกหนึ่งของใครอ๋อของมัน
มันโยนมามันโยนไว้พี่
อ๋อโอเค เย็ดแม่นึกว่าโยนเอาชัวร์
ผมไม่ซ้ำใครผมจะซ้ำมาทำไม
โอ้โหเหลือสิบไอ้สัตว์ดีนะกู
ใคร
เฮ้ยมีรถขับมา
ใครมันเรียก
รีเลยรี reset เลยรี
เพราะว่าบินโดน
reset เลย reset เลย
อุ้ยจะน็อก
อุ้ยจะน็อก
คือ เฮ้ยมันมี เอ็ม เค ด้วยว่ะ
เออมันมีเซตสามตัวหนึ่งอ่ะอยู่มันมีสองตัวนะเว้ย
พี่พี่ผมผมจะได้น้ำมันอ่ะผมจะได้น้ำมันอ่ะมีน้ำมันปะ
นี่ว่าขับเข้าลงอันนี้ด้วยโรงพยาบาล
ผมจะขับเกียร์ไรเดอร์
อุ้ยเฮียแม่นยังอ่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันแม่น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 
แม่นป่ะบีมแม่นป่ะ
เต็มหัวกูเลยไอ้เหี้ย ดีนะกูมีหมวกใหม่
สองเมตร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 สามเมตรสามเมตร
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ดาวอ่ะ
เฮ้ยจะสี่เมตรแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอบีทำไมมันถึกจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ผมยิงปะ
เออกูเห็นแล้วเลือดแตกกระจาย
เฮ้ยมอไซค์มาอีกตัวไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมีออฟด้วยนะเว้ยคราวเนี้ย
อุ้ย
เหี้ย
เฮ้ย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 
มันตีไล่ airdrop ไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมชื่อมันแปลกไว้สัตว์
ควันหน่อยพี่ควันหน่อยควันหน่อย
มีเบลลิววะวะกูควันให้
อยู่ดาดฟ้าเหรอ
ครับพี่
ไม่ใช่ไม่ถึงวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนให้
ควันควันควันน้ำหน่อยพี่
ควันแล้วควันแล้วสองลูก
แม่งโคตรเอาหลุมจอเลยสัตว์
เฮ้ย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 มันแม่นมันแม่น
ไม่เป็นไรเจแอมเฮีย
ยิงหัวผมสามตัวเลย
อนุญาตให้น้องได้น้องชาย
โอ้ยชันและปอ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 
เฮ้ย
โอ้พี่โฟก
ปอเวลเก้า
โอเคเอ้ยแม่อุตส่าห์ได้เล่นก็เจอโปรอีกไอ้สัตว์
ควายโปไอ้เหี้ยอย่ากูเจอที่ร้านเกมจีนนะไอ้สัตว์กูตบแม่งแตกเลย
<laughs> ร้านเกมจีนด้วยเหรอ
แม่บอชี่มาแม่บอชี่มาควงเย็ดแม่กูติดหัวแม่งติดจอเลยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย
ตบจอแตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตบจอแตกเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันขับรถอ่ะมันขับรถอะไรอ่ะ
เย็ดแม่อย่ามาล่ากูนะไอเด็กเขี้ยว
ป่วยกูเจอโปรพ่อ ทำไมมันสวยขนาดนี้วะไอ้เหี้ยมันโปรสองตา
กล้าเก็บของ
เหี้ยถ้าอาสามก็เข้า
มันเก็บรถเฉยๆเว้ยมันเก็บรถ
เฮ้ย
สี่
เฉยๆ
ไอ้เหี้ยเข่าโรงพยาบาลไอ้สัตว์
ใช่โรงพยาบาลก็มี
แม่เอาหลุมจอเลยสัตว์
โอ้ยิงกูไม่ได้ก็จะพยายามนะไอ้สัตว์ ยิงหน่อยสิอยากเจ็บ ยิงหน่อย ยิงหน่อย
ไอ้ที่จะโปรสองตาวันนี้น่าจะบ้าตายวะ
เฮ้ยมาน้องอีกแล้วเว้ยคิ้วขาวคิ้วขาว เราหนีวนไปอีกทางไหม
ไปฉี่นึง
พี่ว่าเราหนีรอดปะเออผมว่าไปเถอะจริงไปปะ
เออ
วนวนได้ไหมเพราะวงวนไปแล้วเออ
ขึ้นรถมา
เฮ้ยไปกับพี่คนหนึ่งก่อนปะพี่ไปส่งตีนเขาก่อน
ผมมีผมมีรถอยู่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่รอ
แต่ผมขับไปคันเนี้ยคันที่สามล้อได้อ่ยู่
โอ้ยเย็ดแม เดือดเดือดเลยข่าวซัดกันด้วยมั้งหนึ่งกู เฮ้ยชิปปี้ว่ะ ไปช่วยชิปปี้แล้ว
ป่าบนพี่เจ โอ้ เฮีย เจพี่ยิงกาไว้เหรอ
อะไรนะ
ยิงทิ้งไว้เหรอ
ใช่
เย็ด
ฟุกฟุกฟุก
เขาตี้โปเหรอใช่เหรอครับไม่ใช่ดิ
อ้าว
เย็ดแม่มังกรแดงมาแล้วมังกรฟ้าไอ้สัตว์มาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
อันนี้ตี้ชิปปี้
เฮ้ยพี่ทิกทิกตันพี่โฟก
ตรงนี้ตัวหนึ่งไอเจมส์
<laughs> แต่มันแปลกๆว่ะ
เออ
สองนัดละ
ขึ้นไปไม่ได้หรอ
โอ้ขึ้นไม่ได้ว่ะโกดังกดกูอ่ะกูขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยโกดังนี้ก็เย็ดแม่สรรหายิงนะไอ้สัตว์
น่าชูเพื่อนอยู่ไอ้เจ๊
เออเอ้ย
ไหลมาตรงพี่ได้ป่าวะน้อง
วิ่งอย่างเดียว
พี่ขึ้นไปช่วยไม่ได้วะ
ได้อยู่พี่
ได้พี่ต้องไหลข้างล่างแล้วเดี๋ยว
พี่พี่ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยโกดังกด
ใจวิ่ง
เจลงมาลงมาเดี๋ยวกูขับมา
ห้องนี้มีโปรใช่ครับไอ้บินตายเพราะโปรไปแล้วครับ เดกูเท่าหนิมแล้ว
ไอ้บอลติ๊กแท็กติ๊กแท็ก
เจเจยิงก่อนได้หน่อย
ช่วยค้ำได้ช่วยค้ำได้
นี่
เจ็บตัวนึง
ทำแป๊บ
แท็กดินี่ติ๊กแท็กดิ โอ้ไม่ติ๊กแท็กเลย
เชี่ยนี่มองกูไม่พักเลยสัตว์
ต้องยิงเจ็บก่อนไหวเจแม่ง
มันไม่โผล่ดิตอนนี้
พี่ไม่มีพี่ไม่มีสโมกว่ะ พยายามดูให้
โอ้
แต่ ไอ้เหี้ย
โอ้ยัดแม่
ขับรถกลับมาแล้ว
โจ้
ที่บางกูบาง
เฮ้ยโกดังออกแล้วโกดังออกแล้ว
ตัวสว่างโดนเมนนึง
กระดุมจ้อ
โอ้ ได้ว่ะ
ไม่มีเกาะไม่มีหมวก
หน้าน้องน้องหน้ากูน้อง
ใต้หินได้ ไว้หลัง
ปล่อยกูดังไอ้สัตว์
แต่ยัง
เชี่ยโกดังนี่กูก็หมั่นแม่งนะเว้ย
ไม่ไปชุบกันแล้วป่ะอ๋อที่มัน
โอ้ได้คิวละ
เหลือสามตัวข้างบนนะพี่ฟอก
ปัดไปพอไหม ไปซ้าย
ได้ยินแล้ว
วิ่งไปชบตัวหนึ่งเจ็บ
เอามานี่มานี่
ยิงกูอยู่นั่นแหละ
มีปืนเคาะแล้วอ่ะ
อยู่นั่นล่ะ
รอดป่ะเจมตรงพี่เล่นได้
ก็รอดอยู่พี่
เดี๋ยวไหลซ้ายเอานิดนึง
ไปยากว่ะ
ใช่เหรอ พี่ติดตีหนึ่งว่ะ
เอ้ยวิ่งมาชิดเนินใกล้ตัวหนึ่งพี่โฟมาผมข้างบน สองตัว
มันยิงหน้าพี่น้อง
มันตั้งข้างหน้า
ยิงด้วยไอ้มันดาวอยู่หนึ่งอ่ะ
หัวตัวหัวตัวไปแล้วหัวตัวไปแล้ว
ตายว่ะมันดาวอยู่หนึ่ง
โอ้ยเฮียกูว่ากูลงข้างล่างดีกว่าวะ
ทำไม่ได้
ตายหมดแล้วตายวงอ่ะ
เขาทำแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วพี่เขาตายวง
ผมต้องเก็บกระสุนไว้พี่โฟก
มีกอเหลือใน airdrop มั้งพี่
เดี๋ยวพี่ดูให้ครับ มีเกาะเต็มอยู่เจม
เจพี่
ขอกูต้องรีของกันวะ
บ้านนี้มีใช่ไหมพี่ผมบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยตีโปแม่งทำเนียนไม่ยอมยิงคนนะเว้ยบีมึงดูมันทำตัวดิ
มันปิดแจมไอ้เหี้ยไอ้แกมปั๊มยศไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดน
เชื่อเอ้ยผมลืมเก็บยามาว่ะ
สั่งแบนให้หมด
บ้านอะ
อะไร
บ้านมึงเหรอ เอา
ยาพี่มีเจ็ดครับ
ร้านค้า
ตรงพี่นอนได้ พี่ drop แล้ว drop ไปสาม
พี่
ไม่ออกนะไอสัตว์ไม่ออกนะ
เข้ามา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 
สุดท้ายเราต้องเอาที่สองอ่ะเนาะว่ามันมีโปร
พวกเวรเนี่ยไม่แต่โปรเนี่ยไอ้แก๊ง เอ็ม เค เนี่ย นี่ไงชัดไอ้สัตว์
เออ
ชัดเลยสัตว์ มันอ่านวงมันไม่ปอ่านวงด้วยเหรอไอสัตว์
ที่ถ้าผมเป็นมันแบบยิงไม่แพ้ใครเลยมันก็แค่ขับรถแบลที่ที่ดีที่สุดเลยพี่ผมว่า
เออนะเอาให้กาวเอาอะไรกลางๆวงไว้ก่อนนี่
เออแค่ขับรถแล้วก็ยิงตึ๊ดๆๆเขาก็ตายห่าหมดแล้ว ไม่มีใครสู้มันได้อะ
ที่เราฆ่า
ข้างบนแม่งไปซ้ายกับโปรแล้วเปล่า
เรา เราฆ่ามาร์คสามกัน
มันมันมันยังอยู่อยู่ไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้ว่าตอนแรก
เชี่ยโดนเอ้ยยังอยู่อยู่พี่ฟองยังอยู่อยู่อยู่
อยู่วะ
ยังอยู่ยังอยู่พี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขวา หกแดงนะ เศษวะตัวเดียว
พี่มึงต้องออกแล้วเยอะเลย
มันมีรถอยู่คันหนึ่ง ลองขึ้นรถได้
โอ้โหหัวแดงมาเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่ามันโลก
หมดแล้วหมดแล้ว พี่น่าจะลาก่อนว่ะไอ้เชี่ยปอมองปอมองกูเอ็มเคกูเห็นแล้ว
เหี้ยกูเจอโปรเนี่ย
โอ้โหต้นไม้บังพอดีสัตว์ ไอ้ที่หนึ่งไปไหนวะไอ้สัตว์ ไม่บอกนะนี่บอกลุง
เชี่ยเรา เราทำไงกับมันดีวะพี่บอก
นั่นดีเจมส์ เออแม่งรู้ว่าโปรไปแต่แม่งนิ่งไปแล้วนะ มาสุดแล้วน้องเกมเนี้ย
ยังอยู่เอ้ย
ได้
นี่ไงจัดให้แล้วไอ้เหี้ยมันยิงตึ๊ดตึ๊ด
อยู่ในวงอยู่ปะ
อยู่อยู่พี่แต่ว่า
ได้อยู่
<sighs> กูเบื่อเกมนี้ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้าไม่ได้อ่ะเอ้า
ต้องชิดพี่โฟกมีคนวิ่งชิดนะข้างหน้าเลยพี่โฟก
โอ้ไหลไกลจังอ่ะโฟก
เฮ้ยสวยพี่
โอ้โง่ไอ้เหี้ย
เออมามา
ว่าเฟี้ยวไอ้สัตว์
ไอ้ควายโตโดนด่าโดนพี่กูด่าไปเลยโดนพี่กูด่าไปเลย
เห็นแม่ว่าเฟี้ยวเนี่ยได้เสียวจัด
แต่มันเหลือมันเหลือเอดับอยู่นะพี่มันเหลือตัวเอดับอยู่นะ
<laughs> เร็วรู้เนี่ยมองทะลุอยู่เนี่ยมองทะลุจู้อยู่เนี่ยน้อง
ไม่คือมึงมึงแบบ โดนทำแล้วกูงงเลย อยู่ไม่ได้เหรอบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยรู้เยอะเลยแม่ย้อยอะไรอะไรไอ้สัตว์อะไร
แย่ กันต้นไม้บ้าเปล่าน้อง
น้อง น้องได้แบบนี้เหรอน้อง
ไม่อยู่หันมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมแชทผมบั๊กว่ะเมื่อกี้แม่งต้อง refresh
อยู่น้องอยู่น้องอยู่น้องอะไรน้องมาแบบไม่ได้น้อง
แต่ เป็นสามหมื่นไอ้สัส
เฮ้ยน้องเฮ้ยกด
เหี้ยมันโง่จังวะโป
กดดันหน่อยเหี้ยเจอโปรไอ้เหี้ยเฮ้ย
มึงมีสมองบ้าไอ้สัตว์
เฮ้ยขวาว่าตัวนึง
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันใช่โปรเปล่าวะทำไมมันดูไม่คุ้นเลยวะไอ้เหี้ย
มันโง่วะ
มันไม่คุ้นเคยกับ เอ็ม เค ที่ยิงกูเมื่อกี้ไอ้สัส
ไม่คนละคนกันเลยไอ้เหี้ย
เออใช่โปรป่ะวะต้องใช่ดิตีโปรยังเหลือ
แต่ไม่ใช่นะยัดแม่งกูด่าฟรีได้นะอย่างเงี้ย
แต่ล่าสุดไอ้พวกโปรอยู่บนเขาไอ้พี่
เฮ้ย
โอ้โห อารมณ์เจาะไอ้จัดมาดิ
โหมันเดินอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยผมว่าไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ใช่วะ
เออพวกนี้เอ้ยโปรป่ะไอเนี่ย
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ตัวนี้โปตัวนี้โปพี่ตัวนี้โป
ไอโปรโง่
แล้วทำไมมันมัน
มันโปรป่ะไอบิน
มันโง่เลยวะควายไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้เหี้ยโปเล่นเล่นโง่อีกไอ้สัตว์
กูเริ่มลังเลแล้วว่ามันโปรหรือว่ามันไม่โปรวะ
ลบเกมไปซะไอ้เหี้ย
เนี่ยมันเหลืออีกสองตัวเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย
เหลือเหลือไอ้สองตัวโหด เอ็ม เค กับออฟผมจำได้ เอ ดับ กับ เอ็ม เค สองตัวเฮียเนี่ย
แม่เอดับไอสัตว์มาดิจัดให้
พี่ออนโปวะ
เออ
โดนกูก่อนเลย
พี่ออน
ไม่รู้ว่าบิน
พี่ออนโปไอ้พวก แต่ถ้าโปให้โปผมก็ด่าไปยับแล้วอยู่อยู่แล้ว เดี๋ยวน้องบีทำไมเศร้าจังไม่เศร้าครับพี่ผมแค่โดนโปแล้วผมเศร้าเฉยๆ
ดูเซนิกมาพี่วันนี้
บอกเลยเจอในกลุ่มบิน
น่ากี่โมงอะ
ไอคนแท็กซี่มาคุยกันหน่อยดิผมคนไทยครับ
<laughs> คนนะครับ เออขอโทษครับ
<laughs> ขอโทษ
แฟนผมโดนโป แล้วถ้าไม่ทันนี่เฮียนี่
<laughs>
ไม่ดูเฮียเลยเนี่ย
คนดูบอกมันปิดโปรเล่นว่ะมันอยากลองหรอมันอยากได้ได้แชมป์ด้วยตัวเองใช่ไหม
มันจะช็อตยิงผมเองก็โปรไปผมอยู่ในควานสองสองสโมกอะไม่ยิงทะลุมาปังปังปัง
แม่งยิงอย่างรัวเลยเหี้ย
เจ็ดแม่
หรือว่ามันหลายก็บอกลุมไว้บีมแต่กูว่ามันแปลกๆว่าไอ้เหี้ยยิงทะลุสโมกอะ
มินิโอ้โหก็บอกเดี๋ยวพี่ จำได้เลยมินิ
มาดิเย็ดแม่
เออแต่เพื่อนแม่งถือออฟคนหนึ่งถือ เอ็ม เค ตัวหนึ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่พี่
ไอ้แค่นั้นมันปิดโปรเล่นจริงๆนี่หาเนี่ย
เฮียมันโดนแบนไอ้เฮียพี่โฟกตัวนี้โดนแบน
เฮ้ยโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้ว
เออ
ไอ้ควายไอ้ควายเพื่อนมึงโดนไปแล้วก็ตามเพื่อนมึงไป
หนึ่งเหลือตัวโอเค
นี่ไงโปโง่ไอ้ควาย
อ๋อควายเหรอ ไอ้ควายจะถุนหมาไอ้เหี้ยหมาวิ่งว่าไอ้สัตว์
ควายโดนแบนกลางเกมไอ้โง่ เออ
เอามันเหลือที่
เด็กตัวไอ้สัส
จอก
อื่นเลยดิพี่โฟกอย่างเงี้ย
เออ
เหี้ย
ตายเลยอ่ะ
งั้นมันแปลว่ามันเหลือที่อื่นนะเนี่ยพี่
เอ้า เอามาตายเลยใช่มาตายเลยใช่ปะ
ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี
ใช่ใช่ใช่
ตายเลย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมันเรียกวิ่งแล้ว
เฮ้ย
ตายเฮ้ยตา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 ย
มามาต่อยต่อยน้อง
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามาควักปืนยิงกันมาปะหนึ่งสองสามปึ๊บไอ้กระทะกระทะกระทะไอ้พวก
กระทะเหรอกระทะพี่ไม่ได้ตั้งปุ่มไว้อะ
พี่บอกพี่รู้เปล่ามันเคยมีคนโดนเกลียนด้วยแบบว่ามันวิ่งมาแล้วมันก็ปืนยิงไง
หมัดหมัดได้ไหมหมัดอะหมัดอะหมัดไม่มีกระทะมันกูไม่ได้ตั้งปุ่มไว้อะ เออมามา
พวกต่อต่อเรื่องก่อนทีนึงต่อเรื่องทีนึงต่อเรื่องทีนึงขาทีนึง
พี่อะแมนอยู่แล้วน้องรัก
เวียดเวียดนามเลยเฮียเวียดนาม
ไอ้น้อง พี่ขอโทษ คนไทยป่ะหรือเวียดนาม
นี่โคตรเหี้ยเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรไอ้น้อง
ได้ไงวะ
พี่พี่โบพี่พี่เราคิดดูนะพี่โดนพี่หัวร้อนด้วย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้เหี้ย คุณคุณเหมือนไอ้แจนเคยโดนนะ
ไม่ไม่ มันพี่เป็นคนอย่างงี้วะ
โอ้ลองลองแหมเพราะเมื่อกี้พวกมึงหัวเราะสะใจเลยนะแล้วว่ากู
บอกได้ไหม
เออรอมันวางปืนก่อน
พี่บอกพี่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 ดูผมส่งดิยี่คนนั้นเลยเลย
ก็ถ้าเป็นคนไทยนะฮะมาดูคลิปต้องบอกว่าพี่ขอโทษจริง ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่มีอ่ะ
แม่งแค้นละ
พี่เขา
ว่าไงเจ
พูดตรงๆนะเว้ยจากประสบการณ์อะผมเคยโดนเว้ยตอนผมชนะไปแม่งยิงผมคืนเลย
จะเออก็ก็เพราะว่ามึงพูดอะกูกูก็เลยระแวงไง
พี่อยากชนะพี่อยากชนะอะไรขนาดนั้นวะฮะ
ไอ้เหี้ยผมเคยโดนจริงๆมันมีคนทำอย่างนั้นจริงๆ
ถ้าแพ้แพ้ด้วยมือเรา